กัลยาพาชมสวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะ เราจะพามาดูเกี่ยวกับรถแทรกเตอร์ค่ะ ที่ใส่อุปกรณ์ต่อพ่วงเป็นเครื่องตัดหญ้านะคะ รถที่เห็นกันอยู่นี้ค่ะ จะเป็นรถแทรกเตอร์รุ่น L3218 นะคะ เป็นตัว 32 แรงม้าค่ะ สำหรับชาวสวนผลไม้ไม่ว่าจะเป็นชาวสวนทุเรียน ชาวสวนลำไย รวมถึงชาวสวนยางนะคะ ที่ให้ความนิยมกันมากค่ะกับรถรุ่น L3218 เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเหมาะมากเลยสำหรับเอาไว้ใช้ตัดหญ้านะคะในสวน หรือจะเป็นใช้ลากถังพ่นยาทั่วไปค่ะ จะสามารถตอบโจทย์ชาวเกษตรกรได้ดีนะคะสำหรับเครื่องตัดหญ้านะคะ ที่คูโบต้าจัดจำหน่ายก็จะเป็นยี่ห้อตราช้างนะคะ เป็นตัว SX135 ค่ะ มาชมลักษณะของเครื่องตัดหญ้า SX135 กันนะคะ แต่จะเล็กกว่านี้เล็กน้อยค่ะ วิดีโอหน้าจะพาไปชมอะไรอีก รอติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ